พิกุลผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร โอ้ฉากสวยมากเลยครับพิกุลเสริมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเป็นไงครับ
ใช่ครับ ตัวนี้นะครับดึงสารสำคัญจากวัตถุดิบภายในท้องถิ่นนะครับก็คือกล้วยไข่สายพันธุ์กำแพงเพชรนะครับ
ตัวอย่างกล้วยไข่สายพันธุ์กำแพงเพชรเพื่อหาปริมาณโพแทสเซียม
แล้วก็คอลลาเจนจากเกล็ดปลาตะพาบเหลืองนะครับที่เป็นเศษเหลือทิ้งจากการแปรรูปนะครับและตัวนี้นะครับก็จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระจากดอกพิกุลครับ
บดกล้วยไข่สายพันธุ์กำแพงเพชรด้วยเครื่องปั่นลม นำตัวอย่างไปชั่งให้ได้ปริมาณที่เหมาะสมต่อการวัดค่า
ตัวนี้นะครับเราจะเข้าสู่กระบวนการนะครับ ตัวกล้วยไข่นี้นะครับจะนำไปปั่นครับตัวคอลลาเจนตัวเกล็ดปลานี้ก็จะนำไปสกัดคอลลาเจนด้วยวิธีไดอะไลซิสนะครับ
นำตัวอย่างผสมกับกรดไนตริกเข้มข้น ให้ความร้อนกับตัวอย่างเพื่อปรับระดับความเข้มข้น
อืม
ปรับปริมาตรตามความเข้มข้นของตัวอย่างกล้วยไข่สายพันธุ์กำแพงเพชรทั้งสาม
เอ่อด้วยวิธีไฮโดรคลอริกนะครับแล้วตัวนี้นะครับดอกพิกุลนะครับเราก็จะไปเข้าสู่กระบวนการการสกัดสารต้านอนุมูลอิสระโดยใช้เทคนิคดีพี
กรองสารตัวอย่างด้วยท่อสายพันธุ์กำแพงเพชรทั้งสาม
พี เอชนะครับ ทั้งสามตัวนี้นะครับจะเข้าไป
วัดปริมาณโพแทสเซียมด้วยเครื่อง Atomic Absorption Spectrophotometer
จะนำไปเข้าเครื่อง Extruder ด้วยวิธี Extrusion นะครับ เป็นเวลาสิบห้า นาที เก้าสิบ องศาครับ จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ
การสกัดคอลลาเจนจากเกล็ดปลาตะพาบเหลืองด้วยเทคนิควิธีไฮโดรคลอริก
ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ หนึ่ง กล่องนะครับขายอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า
เก็บตัวอย่างเกล็ดปลาตะพาบเหลือง
บาทนะครับในหนึ่ง
แช่เกล็ดปลาตะพาบเหลืองในน้ำขี้เถ้าเพื่อลดกลิ่นคาว
ในหนึ่งกล่องนะครับ มีสิบซองครับ
โดยใช้ภูมิปัญญาจากท้องถิ่น
หมดยังอ้าว
อบเกล็ดปลาตะพาบเหลืองให้แห้งด้วย
ครับ
เดี๋ยวนะคร
เครื่องอบลมร้อน
ูกำลังทำความเข้าใจอยู่ผลิตภัณฑ์
เตรียมสารเคมีสำหรับการสกัดคอลลาเจน
เสริมอาหาร
จากเกล็ดปลาตะพาบ
พิกุลนี่คืออะไรก่อนเอาอันนี้ก่อน
อ๋อพิกุลคือชื่อของผลิตภัณฑ์ครับ
แช่ตัวอย่างด้วยสารละลายโซเดียมคลอไรด์
ก็คือดอกไม้ประจำจังหวัดของ
อ๋อ
ความเข้มข้น
กำแพงเพชรที่เราเอามาสกัดสารต้านอนุมูลอิสระ
อ่าโอเคแหมครูก็
ล้างทำความสะอาดแล้วปรับค่า pH ของเกล็ดปลา
เออ กำลัง งงว่าพิกุลคืออะไรเอานี่คือดอกพิกุลนะ
ใช่ครับ
แช่ตัวอย่างด้วยสารละลายโซเดียมคลอไรด์ความ
เอาได้ดอกพิกุลมาแล้วก็เอามายังไงต่อ
เอามาสกัดเป็นสารต้านอนุอนุมูลอิสระครับจะเป็น
เข้มข้นศูนย์จุดสี่โมลาร์
ตัวนี้
ตัวนี้ใช่ครับ
ล้างทำความสะอาด
อ๋อ
โดย
เกล็ดปลา
ตัวนี้
ใช้เทคนิคดีพีพีเอช Radical Scavenging Assay
ตะพาบเหลืองจากสารเคมี
โอ้โหจำแม่นเลย
แช่ตัวอย่างเกล็ดปลาตะพาบเหลืองด้วยสารละลาย
อันนี้เป็นเอามาเป็นน้ำ
ใช่ครับ
มันเป็นน้ำ
บรรจุเกล็ดปลา
ก็คือ
จากตัวนี้
ตะพาบเหลืองปริมาตรหนึ่งร้อยห้า
ใช่ครับ เราจะเอาไปเข้า
มีมีอะไรผสมไหม
สิบกรัม ลงในถุงไดอะไลซิส
ตัวนี้จะเป็นเอทานอลเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
เอาสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ
แช่ถุงไดอะไล
จะเป็นแบบ food grade ครับ
ซิสที่มีตัวอย่างเกล็ดปลาในสารละลายกรดอะซิติก
อันนี้คืออะไร
ตัวนี้คือตัวที่มีที่เราสกัดอะครับ
ศูนย์จุดหนึ่งโมลาร์
เป็นวิธีครับ
นำสารละลายตัวอย่าง
ส่วนตัวนี้จะคือที่
อ๋อ
ด้วยเครื่องหมุนเวียน
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ครับ
ที่สี่พันรอบต่อนาที
อันนี้
ที่อุณหภูมิสี่องศาเซลเซียสเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง
อันนี้ก็จะเป็นคอลลาเจนจากเกล็ดปลาตะพากเหลืองครับ
ตะภาคเหลือง
นำสารละลายไป
ใช่ครับ
เป็นปลาพื้นถิ่นแถวนั้นแหละ
ยับยั้งการทำงานของเอนไซม์
ใช่ครับเป็นปลาประจำจังหวัดของกำแพงเพชรด้วยครับตัวนี้
วิธีการสกัดสารสำคัญจากดอก
มีมีหน้าตาไหมมี
จะเป็นประมาณตรงนู้นครับ
พิกุลด้วยเทคนิควิธีดี
อ๋อ
พี พีเอช Radical Scavenging Assay
ไม่ไม่ใช่ปลาอะไรนะ มันคล้ายๆปลาตะเพียนไม่ใช่ปลาตะเพียน
ใช่ครับ คล้ายๆปลาตะเพียนครับ
อ่า อ่าโอเคอันนี้
ชั่งปริมาณดอกพิกุลสำหรับการสกัดสาร
รู้ที่มาแล้วอ่ะ นี่คอลลาเจนอันนี้
อันนี้จะเป็นกล้วยไข่นะครับเป็นกล้วยไข่สุกธรรมชาตินะครับ
กวนสารสกัดด้วยเครื่อง Hot Plate Stirrer เป็นเวลายี่สิบสี่ชั่วโมง
ที่เรานำมาปั่นนะครับ
เก็บตัวอย่างไว้ใน
ตัวไข่แบบนี้
ใช่
ที่
มา
ครับ
ทึบแสงเป็นเวลา
ปั่นเราได้แบบนี้
ใช่ครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
แล้วเอาพวกเนี้ย
เราก็จะเอาทั้งสามตัวเนี้ยไปเข้าเครื่อง Extruder ครับ
กรองตัวอย่างสารที่ได้ก่อนนำไปสกัด ใช้เครื่อง หมุนเวียนเพื่อแยกตะกอนกับของเหลวออก
extruder extrude ก็คือ อัดป่ะ
ใช่ครับ
จากกัน
แล้วก็จะออกมาเป็นประมาณนี้
กลั่นระเหยสารตัวอย่างด้วยเครื่องโรตารี่อีวาโพเรเตอร์
อื มแห้งเลยนะ
ใช่
จากน้ำเลย
การวัดระดับความเข้มข้นของกล้วยไข่
จากจากเป็นน้ำน้ำแบบเนี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
สายพันธุ์กำแพงเพชร
ก็
เตรียมวัสดุอุปกรณ์และกล้วยไข่สายพันธุ์กำแพงเพชร
อะไรนะ ในเนี้ยออกมาข้างนอกเลย
ชั่งปริมาณ กล้วยไข่สายพันธุ์กำแพงเพชรก่อนนำไปปั่นขึ้นตัวอย่าง
แล้วนี่นี่ ไม่เหมือนกัน
อันนี้คือส่วนผสมที่เราใส่เข้าไปครับ เป็น mannitol นะครับ เป็นสารให้ความหวานครับ
วิธีการขึ้นรูป
อือฮึ
ซิตริกเพิ่มความเปรี้ยวนะครับ
สปริงเกิล
เพื่อให้เราแบบว่ารับประทานเข้าไปแล้วเหมือนกล้วยที่เราทานจริง
เตรียมส่วนผสมสำหรับการขึ้นรูป
ๆ ครับ
อือฮึ
ตัวนี้ก็จะเป็นกลิ่นแล้วก็สีครับ
ส่วนผสมทั้งหมดและปั่นเข้ากับ
อ๋อ เอาเมื่อกี้เราเสริมอะไรนะ
ส่วนผสมกรองลงเครื่องเอสพี
เอ่ออันนี้จะเป็นพอเอาไปเข้าเครื่องแล้วอะค่ะจะออกมาเป็นเม็ดน้ำตาลแบบนี้
ดี ส่วนผสมเม็ดน้ำตาลบรรจุลงใส่กล่องด้วยเครื่องแพคเกจิ้งและฉีก
อันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ด้านในซองของเราจะเป็นแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ
และบรรจุภัณฑ์เสริมอาหารลงกล่องบรรจุ
อ๋อนี่คือ ที่อยู่ในนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อยู่ในตัวผลิตภัณฑ์ของเรา
แล้วไอ เอาอะไรเอาไปกินอะไรยังไง
เอ่อหนึ่งซองนะครับ สามารถฉีกแล้วก็รับประทานได้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องทานน้ำตามครับ ตัวนี้เรามาทำ
อ๋อนี่คือนี้
ถ้าทานเหมือนขนม
ใช่ครับเราทำมาในรูปแบบของ snack ครับ หรือขนมทานเล่นนั่นเอง
อ๋อ
เพื่อผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนี้ยครับ สามารถทานได้ง่ายครับ
อ๋อฮะ
ใช่
อ่าซองซองอยู่ในนี้กี่ซอง
ในในหนึ่งกล่องมีปริมาณสิบซองครับหนึ่งซองนะครับ
สิบซอง
มีปริมาณสี่กรัมครับ
ก็คือแล้วแล้วในท้องตลาดมีมีไหมแบบเพชรเนี้ย
เอ่อในท้องตลาดนะครับ ในพวกอาหารเสริมพวกเนี้ยจะไม่มีในรูปแบบนี้ครับ
อืม
จะมีในรูปแบบของการชงน้ำหรือว่า
อือฮึ
เป็นทานโดยตันทานน้ำตามอย่างเงี้ยครับ แต่ของเรานะครับสามารถฉีกซองแล้วทานได้เลย
ฉีกซองกินเลย
ใช่ครับ
รสชาติเป็นไง
รสชาติจะออกเป็นกล้วยครับ ตัวนี้จะมีความเปรี้ยวเล็กน้อยครับ
กินฟรีได้ไหม
ได้ครับอ่า
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรครับ ตัวนี้มีมีเอกสารรับรองครับ
อ๋อมี
มีรายงานผลการทดสอบ
การวิเคราะห์ปริมาณและค่าโพแทสเซียม
ถ้ามีอะไรก็
ในกล้วยไข่
บ้านครูอยู่ประจวบ
ได้
ส่งกลับด้วย
ได้แก่ แบคทีเรีย แบคทีเรียธรรมชาติและแบคทีเรียด้วยการ
ฝั่งได้นะ
และไอโซเคมี
อื
เตรียมตัวอย่างกล้วยไข่สายพันธุ์กำแพงเพชรเพื่อหาปริมาณโพแทสเซียม
ม มันคล้ายๆกับกล้วยแห้งๆแบบ มีเปรี้ยวอ่ะมีเปรี้ยวนิดนึง
ใช่ ใช่ครับ
นำตัวอย่างไปชั่ง
มีให้กินแบบนมๆอะไรไปปลายลิ้น
ใช่ครับ
ข้าวนำตัวอย่างมาแช่กับกรดนม
ก็คือกล้วยนั่นแหละ อืมมีกล้วย
ใช่
ให้ความร้อนกับตัวอย่างเพื่อปรับ
แล้วตอนนี้เราทำยอดขายถึงไหนแล้ว
ปรับปริมาตรตามความเข้มข้น
ตอนนี้ยอดขายเราก็ตอนนี้จองเต็มหมดแล้วครับ ที่เราผลิตอยู่ตอนนี้จะมีตอนนี้การสั่งซื้อก็จะมีเป็นเพียงแค่ออเดอร์เท่านั้นครับ แต่ว่าก็รอไม่นานครับ
อืม
ประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันก็ได้แล้วครับ
โซลูชันสเปกโตรโฟโตมิเตอร์
ตอนนี้มีขายที่ไหนมั้ง
ตอนนี้นะครับก็จะมีขายทางเพจวิทยาลัยสารพัดช่างกำแพงเพชรนะครับหรือว่าสแกนผ่านตัวนี้ได้เลยครับ
คอลลาเจนจากเปลือก ด้วยเทคนิควิธีไฮโดร เก็บตัวอย่างเกล็ดปลากระทะ
ตัวนี้นะครับจะเป็น Google Site นะครับที่เราทำเองครับ
อืม
ก็จะมีการสั่งซื้อแล้วก็บอกคุณค่าคุณ
โดยใช้
คุณสมบัติต่างๆครับ
อืม
ผ่านตัวนี้ได้เลย
เกล็ดปลากระทะเหลือง
ตัว Google Sites ของเราจะแนะนำทุกอย่างเลยค่ะ รวมถึงสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ผ่านทาง Google Sites ของเราก็ได้ค่ะหรือว่าลูกค้าท่านใดที่สะดวกเป็นผ่านทาง
เตรียมสารเคมีสำหรับการ
Facebook ทางเราก็มีเพจ Facebook ของทางวิทยาลัยสารพัดช่างกำแพงเพชรค่ะคือสามารถทักเข้ามาสั่งซื้อหรือว่าโทรเข้ามาสั่งซื้อผ่านทางเพจวิทยาลัยเราได้เลยค่ะ
แช่ตัวอย่างด้วยสารละลายโซเดียมคลอไรด์
เอาแล้วข้างในได้มาด้วยกันปะ
ใช่ครับ
มาด้วยกันค่ะ
เอาไม่ทำมาหากินด้วยกันเลยเหรอครับเนี่ย
<laughs>
โอ้แอบซุ่มอะไรอยู่ครับเนี่ย โอเคขอบคุณเราอยู่แผนกอะไรกันเนี่ย
อ่าอยู่แผนกคหกรรมการโรงแรมครับ
ค่ากรรม
คหกรรมเพื่อการโรงแรม
ใช่ครับ
เหรอชื่อสาขาใหม่ปะไม่เคยได้ยิน
เอ่อตัวนี้จะเป็นสาขาสาขางานคหกรรมศาสตร์ครับแต่ว่า
แต่ว่า
เออสาขาสาขาวิชาคือสาขาคหกรรมเพื่อการโรงแรม
คือเน้นไปที่การโรงแรม
ใช่ครับจะเป็นในส่วนของเย็บปักถักร้อยงานต่างๆพวกอาหารอะไรพวกเนี้ยครับ
ค่ะก็คือรวมหมดทุกอย่างเลย
เอาแล้วของ อ่า อยู่ในแผนกอะไรแผนกค่ากรรมหรือแผนกการโรงแรม
แผนกคหกรรมครับแผนกคหกรรม
แผนกคหกรรมสาขาวิชาคหกรรมเพื่อการโรงแรมค่ะ
อ๋อ แล้วมันต่างจากค่ากรรมปกติไง
ตัวคหกรรมปกติก็จะคือพวกงานใบตองต่างๆอะครับแต่ของเราจะมีในเรื่องของการปูเตียงเข้ามาเสริมครับงานส่วนหน้าโรงแรมแม่บ้านต่างๆอะครับในโรงแรมคือเราจะเลี้ยงพวกนั้นทั้งหมดเลยครับ
จะเน้น แล้วก็เรียนบุคลิกภาพเพิ่มด้วย
ก็เป็นสาขาใหม่ถ้าไงฝากด้วยแล้วกันผมครูก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันอ่าโอเคขอบคุณมากพวกเราขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ